จะเข้าถึง กายมนุษย์ละเอียด
สา
ซึ่งกายมนุษย์ละเอียด มีอยู่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคน
สา
ฝากความคิดถึงทุกคน
ลายเซ็นจากใครคนหนึ่งนะครับ ถึงลูกๆทุกคนครับ
ใน อากา ศ
สา
ใจจริง แทบขาด ไม่อาจไปพบกันได้ ได้แต่จรดกลางหน
สบายสบาย ทำใจของเราให้สบายสบาย ความสบายนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม ต้องมีความสบายเป็นพื้นฐาน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้ทั้งเนื้อทั้งตัว มีคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน สัมมาอรหังทางเดินของใจ มีทั้งหมดเจ็ดฐาน ฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่สอง อยู่ที่เพลาตา ตรงหัวตา หญิงซ้ายชายขวาสบายสบาย ความสบายนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม ต้องมีความสบายเป็นพื้นฐาน ความสบายเบื้องต้นก็คือ รู้สึกเฉยๆเป็นกลางๆรักษาอารมณ์นี้ให้สม่ำเสมอ อย่างสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ให้ทั้งเนื้อทั้งตัว มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายจริงๆ วางใจไว้ที่กลางกาย ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา หรือวางใจกลางๆตรงตำแหน่งไหนก็ได้ที่รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ใจเย็น สามารถวางใจเช่นนี้ไปได้เรื่อยๆอย่างสบายๆ ภาวนา โดยให้เสียงของคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เป็นเสียงที่ออกมาจากแหล่งแห่งความสุข แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ภาวนาว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัม มาอรหัง
สาธุ
สัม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 มาอรหัง
สาธุ
หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สอนว่า ทางเดินของใจมีทั้งหมดเจ็ดฐาน ฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้าย ชายขวา ฐานที่สองอยู่ที่เพลาตา ตรงหัวตา หญิงซ้าย ชายขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกักศีรษะ ระดับเดียวกับหัวตา ฐานที่สี่อยู่ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ที่กลางท้อง ระดับเดียวกับสะดือ ฐานที่เจ็ดอยู่ที่กลางท้อง เหนือสะดือสองนิ้วมือ หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆ ไปเรื่อยๆ เมื่อใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ จะเข้าถึงดวงปฐมมรรค หยุดใจไปในกลางดวงปฐมมรรค จะเข้าถึงดวงศีล หยุดใจไปในกลางดวงศีล จะเข้าถึงดวงสมาธิ หยุดใจไปในกลางดวงสมาธิ จะเข้าถึงดวงปัญญา หยุดใจไปในกลางดวงปัญญา จะเข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดใจไปในกลางดวงวิมุตติ จะเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดใจไปในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเข้าถึง กายมนุษย์ละเอียด
สา
ซึ่งกายมนุษย์ละเอียด มีอยู่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคน หยุดใจไปในกลางกายมนุษย์ละเอียด จะเข้าถึงกายทิพย์ หยุดใจไปในกลางกายทิพย์ จะเข้าถึงกายทิพย์ละเอียด หยุดใจไปในกลางกายทิพย์ละเอียด จะเข้าถึงกายรูปประพรหม หยุดใจไปในกลางกายรูปประพรหม จะเข้าถึงกายรูปประพรหมละเอียด หยุดใจไปในกลางกายรูปประพรหมละเอียด จะเข้าถึงกายอรูปประพรหม หยุดใจไปในกลางกายอรูปประพรหม จะเข้าถึงกายอรูปประพรหมละเอียด หยุดใจไปในกลางกายอรูปประพรหมละเอียด จะเข้าถึง พระธรรมกาย
สาธ
พระธรรมุกาย เป็นกายแห่งการตรัสรู้ธรรมที่มีอยู่แล้วในตัวของมนุษย์ทุกคน เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ทุกคนในโลกใบนี้ สามารถเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้ ไม่ว่าจะเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ล้วนมีพระธรรมกายภายในตัวทั้งสิ้น หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้สรุปไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ
สาธ
เมื่อหยุดุใจได้ จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย
สาธุ
ฝากความคิดถึงทุกคน
ลายเซ็นจากใครคนหนึ่งนะครับถึงลูกๆทุกคนครับ
ไปใน อากาศ
สา
ใจจริง
ธุ
แทบขาด ไม่อาจไปพบกันได้ ได้แต่จรดกลาง หนทางแห่งบุญภายใน แล้วอธิษฐานจิตให้ทุกคนสุขสันต์ร่ำรวย ฝากความคิดถึงทุกคนไปในอากาศ ใจเจียนแทบขาด ไม่อาจไปพบกันได้ ได้แต่จรดกล่าวหนทางแห่งบุญภายใน แล้วอธิษฐานจิตให้ทุกคนสุขสันต์ร่ำรวย คิดถึง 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 คิดถึงจัง คิดถึงจัง
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ สุดยอดมาก ต้อนรับปีใหม่กันนะครับ อ่าใครร้องได้ร้องเลยครับ อ่ะปรบมือก็ได้ครับปรบมือก็ได้ โยกนิดๆก็ได้ สุขสันต์วัน